เกาหลี
โอ้
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เขา เขาเป็นเยอะ แล้ว เกาหลี ญี่ปุ่น โอ้ย คนดูอยู่ เงา คนกำลังดูอยู่ค่ะ เกาหลี
โอ้
ญี่ปุ่น
อ๋อ
ไทย อเมริกัน ลาว
สบายดี
เวียดนาม
พี่น้ำอะไรอ่ะพี่น้ำ หัว
อ่า ฮ่องกง
ฮ่องกงทำอะไรอ่ะ
ฮ่องกง
ฮ่องกง
โอเค ผ่าน พม่า
เอามา พม่าทำไงอ่ะ
ย่างกุ้งย่างย่างย่างกุ้งย่าง
ไม่ยังมาอยู่อ่ะ
อ่ะ หมดแล้วยังคะ
อะไรอ่ะ
หมดยัง พอยัง
หมดแล้ว ไม่ออก ไม่ไหวอ่ะกูตามให้อ่ะ
ครัวกากาก แบบกากาก โดย ชาริตา โคตรกาก